ขอความเจริญในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาข้อต่อไปนั้นท่านถามว่าฆราวาสที่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ จะต้องบรรพชาอุปสมบทภายในเจ็ดวันนับแต่บรรลุธรรมไม่เช่นนั้นจะเสียชีวิตเป็นการกล่าวที่ถูกต้องหรือไม่เพราะเหตุใด เท่าที่พบเนี่ยท่านบอกว่าวันเดียวนะฮะ จะต้อง นิพพานในวันนั้นหรือบวชในวันนั้นเพราะว่าเพศของฆราวาสไม่สามารถทรงคุณคือรหัตคุณไปได้ต้องใช้เพศของนักบวช นักบวชเนี่ยเขามีศีลหลักคือเราเห็นว่าศีลที่นักบวชเขามีเนี่ยฆราวาสมีไม่ถึง ฆราวาสมีอย่างมากก็มีแค่สิบแค่แค่แปดข้อแค่เก้าข้อนะเอา มันมีซ้อนมาอยู่สองข้อ แต่นักบวชเนี่ยเขามีศีลเป็นร้อยนะฮะมีศีลเป็นร้อยอย่างสามเณรเนี่ยมีนาสนังคะมีทันธกรรมมีอัจฉาจารย์มีอะไรต่ออะไรเบ็ดเสร็จก็ร้อยกว่าข้อ สามเณรีก็เหมือนกันนะภิกษุก็สองร้อยเจ็ดข้อภิกษุณีก็สามร้อยสิบเอ็ดข้อ เพราะฉะนั้นคุณของท่านเนี่ย สามารถที่จะทรงคุณคืออริยะไว้ได้ มันเหมือนกับคนที่ไม่มีวาสนาบารมีแล้วก็ไปนั่งในที่บางแห่งเนี่ยนะฮะ ไปนั่งในที่บางแห่งสมมติว่าสามัญชนเนี่ยไปนั่งพระราชอาสน์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยอัปมงคลนะ เป็นอัปมงคลแก่ตนไม่เป็นสิริมงคลอะไรเลย หรือว่าชาวบ้านเนี่ยไปนั่งบนธรรมาสน์ของพระอย่างเงี้ยธรรมาสน์ที่พระใช้เทศเนี่ย ก็ไม่เป็นสิริมงคล เพราะพระทั่วโดยทั่วไปเขาก็ไม่ขึ้นนั่งกันนะนอกจากขึ้นเทศ ขึ้นเทศมันเหมือนกับสารได้ทำหน้าที่ในพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คนปกติก็ขึ้นไปนั่งไม่ได้ เทศเราก็ทำหน้าที่ ถ่ายทอดธรรมะของพระพุทธเจ้า ถ้านั่งปกติก็ไม่นั่งนะฮะนั่งปกติก็ไม่นั่ง แต่ถ้านั่งแล้วต้องมีเทศเป็นกิจลักษณะเลย ถ้านั่งเช่นนั่งปาฐกถาอะไรต่ออะไรก็ไม่เอานะไม่ทำ เราให้ความเคารพ แล้วก็ เป็นการกล่าว ที่กล่าวเจ็ดวันเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่พบที่มานะ คือพูดถึงที่มาไว้เนี่ยพูดเรื่องพระเขมาเถรี พระเขมาเถรีนั้นเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าพิมพิสาร เป็นหญิงเสือหญิงที่สวยงามมาก แล้วก็หลงรูปตัวเอง หลงในความสวยงามของตัวเองก็เพลิดเพลินอยู่แล้วก็กลัวต่อการใครพูดเรื่องความไม่สวยไม่งามของรูปเนี่ย เพราะฉะนั้นท่านไม่ชอบพระพุทธเจ้าเพราะว่า พระเจ้าเทศเรื่องความปฏิกูลน่าเกลียดของร่างกายอยู่เสมอ แล้วก็ไม่เลยไม่ยอมเข้าในขณะที่พระสวามี เป็นพระยาบุคคลระดับโสดาบันเนี่ยท่านเองก็เป็นสามัญชนอยู่ พระเจ้าพิมพิสารต้องวางแผนใช้เพลงนะฮะเพลงขับให้ดนตรีขับกระตุ้นให้ไป ที่พระเวฬุวันซึ่งเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าคล้ายๆกับจำลองสวรรค์มาไว้ในโลกมนุษย์อ่ะ คือพูดจนจนพระเวฬุวันเนี่ยพระนางไม่เคยเห็นใกล้ๆกับไม่เคยเห็นเลย ในสุดก็อยากจะไป พระเจ้าพิมพิสารก็กระซิบสั่งพวกข้าราชบริพารในตามเสด็จว่าต้องนำไปเฝ้าพระพุทธเจ้าให้ได้ไม่ว่าอะไรก็ตามต้องเอาไปได้ ท่านก็ไปอ่ะนะฮะ ไปไปถึงจะเฝ้าพระพุทธเจ้าชักจะไม่ยอมแต่พวกตามเสด็จก็ไม่ก็ไม่ยอมนะฮะเพราะว่าปฏิบัติตามพระบรมราชโองการ ไปถึงพระพุทธเจ้าทรงนิรมิตเป็นรูปผู้หญิงสวยกว่าท่านไม่รู้กี่เท่า และวัยก็น้อยกว่าสิบห้าสิบหกกำลังยืนพัดอยู่เบื้องหลังพระพุทธเจ้าแต่คนอื่นไม่เห็นนะฮะเห็นเฉพาะพระพุทธเจ้ากับพระนางเขมาเท่านั้น ท่านก็เริ่มสนใจในรูปพระพุทธเจ้าก็ทรงบันดาในรูปนั้นเริ่มเปลี่ยนแปลงจนแก่งอมพระชราไปเรื่อยๆแล้วก็ถึงจุดหนึ่งก็ อายุถึงร้อยยี่สิบปี เร็วในเวลารวดเร็วเนี่ยมันแก่เปลี่ยนแปลงมาเร็วมาก แล้วก็ล้มลงก็ตายพอตายขึ้นพองอืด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 ขึ้นมาแล้วก็เริ่มกระดูกก็เน่าเปื่อยไปตามธรรมดาของสังขารนะแต่มันเร็ว เลยทำให้นางเกิดสลดใจแล้วก็พระเจ้าก็เริ่มเทศโดยอาศัยศพเนี่ยเป็นเครื่องมือสำรอกสำรอกความกำหนัดความยึดติดใน ความสวยงามซึ่งท่านหลงไหล ได้ปลื้มอยู่เนี่ยฮะ ในสุดท่านก็บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ พระเจ้ารับสั่งกับพระเจ้าพิมพิสาร ว่าพระนางเขมานั้นไม่ควรแก่การครองเรือนแล้วจะให้นิพพานหรือจะให้บวชในวันนั้น ก็ให้เลือกเอา พระเจ้าพิมพิสารก็ขอให้บวช ท่านก็บวชในวันนั้น ก็ที่ที่ที่พบมาเนี่ยมีมีชัดเจนนะครับพูดไว้ในเรื่องของพระเขมาเราพูดวันเดียวไม่ได้พูดถึงเจ็ดวัน ถามการฝึกวิปัสสนากรรมฐานที่พระสงฆ์ฝึกปฏิบัติในปัจจุบันถึงระดับไหนและได้ผลเป็นยังไง มันไม่มีใครรู้ใครอะนะต่างคนต่างปฏิบัติ คือหลักการสำคัญของวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย มันเป็นการมองที่นามรูป นามรูปก็คือขันธ์ห้านี่แหละมันย่อยขยายรายละเอียดออกไป เรียกว่าขันธ์ห้าอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดอินทรีย์ยี่สิบสองอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทนะฮะรวมแล้วก็เป็นหกหมวดด้วยกัน หกหมวดใหญ่ๆแล้วก็ถ้าย่อยออกไปก็มีสิบเจ็ดข้ออาเจ็ดสิบสองข้อด้วยกัน พิจารณาขันธ์ห้าเป็นต้นเนี่ยเห็นว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แล้วการเห็นอย่างนั้นกิเลสต้องลดนะฮะ หมายความตัณหาต้องลดลงมานะต้องลดลงทิฏฐิต้องลดลง ถ้าตัณหามานะทิฏฐิไม่ลดก็ไม่ได้ถือว่าเป็น วิปัสสนา วิปัสสนาคือการเห็นชัดเจนในขณะนั้นๆแล้วก็ถ่ายถอนตัณหาอุปาทานลงไปได้ ข้อต่อไปถามว่าจิตใจที่ฟุ้งซ่านไม่สงบ ต้องการทำสมาธิหรือทำจิตให้สงบ จะทำอย่างไรจะทำให้สงบเร็วที่สุดพูดเป็นเล่นไป เรื่องอะไรมันไม่ง่ายหรอก มันไม่มีอะไรง่ายในโลกนี้ แม้แต่กินเนี่ยกว่าจะได้กินก็ยังยุ่งยากเลย บางการทำจิตให้สงบเนี่ยคือการกระทำอย่างไรก็ได้ มันไม่มีรูปแบบหรอกในภาคปฏิบัติจริงๆเนี่ย แต่ให้จิตสงบระงับจากนิวรณ์ทั้งห้าประการลงไปได้การปฏิบัตินั้นเรียกว่าสมถะ เพราะจึงไม่มีรูปแบบว่าจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้จะต้องอย่างโน้น แต่ว่าให้ทำไปตามหลักที่ท่าน ได้แสดงเอาไว้ แล้วเราเองนั้นคือนิวรณ์ห้ามันสงบลง อย่างน้อยก็มีความรุนแรงน้อยลง แต่ว่าในช่วงที่เป็นสมาธิเนี่ยนิวรณ์มันไม่มี มันมีแต่สมาธิมันมีแต่ความสงบมันเกิดเป็นองค์ฌานอะไรอะไรต่างๆเกิดมาเนี่ยก็ถือว่า ได้ผลแล้ว แต่ว่าการจะทำให้เร็วเนี่ยมันเร็วเพื่อพลาดมันไม่ได้หรอก เพราะว่าจิตมันคุ้นเคยต่อความฟุ้งซ่านซัดสายแล่นไปเหมือนวานอนนะฮะมันลิง วิ่งไปในป่าต่างๆเนี่ยแกไม่อยู่นิ่งหรอกลิง เพราะจิตเหมือนกันเนี่ยลุกหลีกดิ้นรนกวัดแกว่งห้ามยาก รักษายากมักสายไปในอารมณ์ที่ใคร่ที่ปรารถนาที่พอใจ ต้องการที่จะป้องกันไม่ให้จิตแกฟุ้งซ่านเนี่ย เลยต้องใช้เวลา ใช้เวลาทำนะภาวนาเช่นหายใจเข้าว่าพุทธหายใจออกว่าโธหรือว่าทดลองดูอย่างนี้ก็ได้ ทดลองนั่งนับลมหายใจเข้าออก ว่างๆตรงไหนว่างๆกี่นาทีก็ช่างเถอะ นั่งนับลมหายใจเข้าออกหายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับหนึ่งหายใจเข้านับสองหายใจออกนับสองหายใจเข้านับสามหายใจออกนับสามหายใจเข้านับสี่หายใจออกนับสี่ หายใจเข้านับห้าหายใจออกนับห้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งใหม่ถึงหกหกหนึ่งหนึ่งใหม่ถึงเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งใหม่ถึงแปดแปดหนึ่งหนึ่งใหม่ถึงเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งใหม่ถึงสิบสิบหนึ่งหนึ่งใหม่ถึงห้าห้าอีก หนึ่งหนึ่งใหม่ถึงหกหกขึ้นไปเงี้ยแล้วกลับมาพอสิบสิบแล้วเนี่ยหนึ่งหนึ่งถึงสิบสิบแล้วกลับมาหนึ่งหนึ่งถึงห้าห้าอีก พยายามให้สติมันอยู่กับการนับ แล้วเราพิสูจน์ทดสอบดูว่าจิตใจเราสงบอยู่กับการนับไหม นับจะไม่พลาดเลยนะอย่าลืมว่าอุบัติเหตุต่างๆที่รถชนกับคนตายอะไรอะไรกัน มันเป็นวินาทีนะมันไม่เป็นนาทีหรอก นี่ใครจะกำหนดทันนะปั้งเดียวก็ตายกันเยอะแยะไปแล้วแผ่นดินไหวนี่สามสิบวินี่ก็ขี้เกียจตายกันแล้วนะ เพราะอันตรายที่เกิดขึ้นแก่มนุษย์มันเป็นวินาทีไม่ใช่เป็นเรื่องนาที ทำยังไงว่าจิตจะไม่เผลอเลอไม่หลงลืมไม่พลั้งพลาดไม่เลอะเลือน สงบอยู่กับสิ่งที่เรากำหนดนับในขณะนั้นนั้น ได้นาน แล้วก็หัดทำไปเรื่อยๆนะฮะจิตใจก็จะสงบลงได้ดี ทีนี้ก่อนจะทำอะไรเนี่ยนั่งให้จิตสงบภาวนานั่งนับลมหายใจเข้าออกเสียก่อนก็ได้สี่สามนาทีห้านาทีสิบนาทีก็นั่งนับไป นะพอเห็นมันฟุ้งมากก็นับใหม่ เห็นมันฟุ้งมากก็นับใหม่ นับอย่างเงี้ยทำทำไปเรื่อยๆทำเป็นปกติมันหายใจเข้าออกนี่แหละ หายใจเข้าออกเราหายใจเข้าออกอยู่ตราบใดเนี่ย เมื่อต้องการทำจิตให้สงบมันต้องเริ่มนับ เพื่อจิตมันสงบ ข้อต่อไปถามว่า จะมีวิธีใดที่ทำให้จิตสงบและให้เวลานานเท่าไหร่ อันนี้ไม่แน่นะวิธีอย่างที่กล่าวแล้วนั่นแหละแต่ว่า เวลานี่ไม่แน่ เพราะว่าการทำความจริงเนี่ยบางทีเราเป็นปีๆเนี่ยมันใจมันไม่สงบจริงๆอ่ะ ไม่สงบได้นานๆไม่สงบลึกๆมันสงบแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าก็ต้องทนทำไป ภิกษุณีในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีรูปหนึ่งเนี่ยท่านทำสมาธิ ยี่สิบห้าปีนะ ไม่เคยสงบแม้แต่วูบเดียว แต่ท่านมีความเชื่อมั่น ว่าสมาธินี้ทำให้เกิดได้ท่านก็ทำก็ทำไปเรื่อยๆ พอถึงจุดหนึ่งมันก็เป็นสมาธิขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราอย่าไป ไปคิดอะไรมากว่าจะต้องเร็วอย่างนั้นต้องเร็วอย่างนี้ ไม่มีอะไรง่ายเกินไปหรอก แล้วเรื่องการปฏิบัติระดับจิตสิกขานี่มันโอ้โหศีลสิกขายังสาหัสเลยห้าข้อเนี่ยนะ เอาศีลห้าข้อให้ได้เนี่ยมันสาหัสแล้ว ทีนี้เรื่องจิตสิกขามันเรื่องละเอียดลึกซึ้งกว่าเรื่องศีลสิกขาตั้งเยอะเลย มันจะกลายเป็นยากใจ พอถึงปัญญาสิกขายิ่งยากกว่านั้นอีก มันไต่ขึ้นไปสามขั้นแต่นั้นเองนะพระพุทธเจ้าสอนอยู่สี่สิบห้าปีเนี่ย เวลาการปฏิบัติวางไว้เป็นสามขั้นแต่นั้นเอง ศีลสมาธิปัญญาจบแล้ว แก้ปัญหาเรื่องโลภโกรธหลงได้แล้ว ข้อต่อไปถามว่าการถอดจิตหรือวิญญาณออกจากกายแล้วไปยังที่ต่างๆนั้นเป็นความจริงอย่างไรและสามารถไปไกลได้เพียงใด ไอ้นี่มัน ขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นใครนะคนนั้นเนี่ยก็มีฐานะเป็นยังไง ในการถอดจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องความคิดเป็นเรื่องความคิดแต่จิตมันไปในที่ต่างๆนะเห็นไหมนอนหลับนอนฝันเราก็รู้สึกใจมันไปนั่นไปนี่ไปโน่นเรานั่งคิดใจมันไปนั่นไปนี่ไปโน่นอะไรอะไร ที่จริงมันเป็นกระแสของความคิดแต่นั้นเอง จิตมันก็ก็อยู่ในร่างกายนี่แหละมาอยู่ที่ร่างกายนี่แหละแต่ว่ามันเป็นกระแสที่มันพุ่งออกไป เอ่อเราจะเห็นลักษณะที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งว่าถ้าเราคิดมากๆเราจะปวดหัวมึนที่หัว แสดงว่าประสาทส่วนสมองถูกใช้ไปในการคิดมากแต่ว่าเวลาใครทำให้ตกใจเราจะเต้นที่หัวใจ แสดงว่าใจมันก็อาศัยอยู่ที่หัวใจ ทีนี้ถ้าแนวที่ถอดได้จริงๆนะฮะถอดจิตได้จริงๆเนี่ย ก็คงไม่ไปนานหรอกท่านทักไม่ไม่นานหรอกมันไปได้เร็ว เรียกมโนมยิทธิ คือถอดจิตออกไปแล้วเป็นร่างกายเหมือนกับเหมือนกับร่างกายแท้เลยนะฮะแยกจิตออกไปเป็นร่างกายกี่ดวงกี่คนก็ได้นะกี่คนก็ได้ เคยพบพระจุลปันถกนี่ท่านแยกออกเป็นพัน เต็มวัดไปหมดเลยพระเกลื่อนไปหมดหน้าตาเหมือนกันหมดเลย เพื่อต้องการพิสูจน์ให้พี่ชายเห็นว่าภายในวัดมีพระอยู่ แต่ว่าผลท้ายก็มีองค์เดียวนั่นแหละ เราจะเห็นว่าตอนพระพุทธเจ้าแสดงปาฏิหาริย์เรียกว่ายมกปาฏิหาริย์เนี่ย ก็แสดงเป็นสี่พระองค์ห้าพระองค์ พระจุลปันถกนั้นก็แสดงเป็น เป็นพัน แต่ว่าทำระยะเวลาสั้นๆนะเพราะว่าท่านไปแป๊บเดียวท่านเองนะฮะมันก็เสร็จภารกิจแล้วไปเร็วมาเร็วนะฮะดูดคู่แขนเข้าเหยียดแขนออกท่านบอกอย่างนั้น เหมือนกับคู่แขนเข้าเหยียดแขนออกเร็วขนาดนั้นนะนะฮะ นี่ก็เป็นเป็น ต้องระดับมโนมยิทธินะครับ แต่ส่วนระดับความคิดนั้นเอานิยายอะไรไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องของความคิด แล้วก็ระดับที่ ถ้าไม่ถึงมโนมยิทธิก็ยังเอานิยายอะไรไม่ก็ได้แต่ว่ามันมันทำให้เราเห็นอะไรได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง ต้องฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี